สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับเอ็มนะฮะ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมครับ นี่ครับ นี่นะฮะ กุ้งดองน้ำปลานะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็ เราจะมากินกันพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ทำเองนะฮะเพื่อนๆครับ ก็มีผัก มีมะเขือนะครับ แตงนะฮะ มะระขี้นก อันนี้ก็เป็น ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับผม ก็ยังไงก็ก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาแดกกัน นะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับผมเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผมนะครับผม มาครับ นะฮะได้เวลาแดกแล้วครับ นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมนะฮะทุกอย่างพร้อมนะครับผม เริ่มต้นกันเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ กุ้งนะฮะ ดองน้ำปลานะครับผม นะครับ โอ้โหนี่ฮะน้ำจิ้ม ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลนะเพื่อนๆครับโอ้โหสุดยอดจริงๆผมชิมแล้วก็ นะครับ สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ สุดยอดครับ นี่ครับน้ำจิ้มจากเพื่อนๆเห็นแล้วก็ได้กลิ่นไปกับผมนะ โอ้โหหดหกเลยครับ ขอตัวครับ กุ้งก็มีพริกนะฮะมีพริกมี กระเทียม ที่ใส่ไปดอง นะครับตั้งแต่เมื่อคืน นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆขออนุญาตนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ครับมาละ สุดจริงครับ นี่ครับไปครับคำต่อไปครับ สุดจริงครับ นี่ครับหอมญี่ปุ่น ตามด้วยกุ้งนะครับตัวใหญ่ ทั้งกลิ่นทั้งรสชาตินะครับ นี่ครับ จัดกุ้งเบิ้ลเลยครับเพื่อนๆนะ นี่ฮะ2ตัวไปเลยครับ อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสกับผมนะฮะโอ้โห นี่ฮะ สายขมต้องไม่พลาดครับ แดกครับเสด็จไปครับเพื่อนๆมาครับ นะฮะ อากาศกำลังดีครับ ไปครับ โอ้โห สุดจริงครับ ขออนุญาตนะครับ ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆนะครับวันนี้ นะฮะ ในเมื่อเด็ดขนาดนี้เราก็ต้อง แดกให้เสด็จครับเพื่อนๆฮะไปครับ นี่ฮะ จัดคำใหญ่ๆโตๆมาแล้วครับ3ตัวไปเลยเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะ3ตัวใหญ่ๆ คำเดียวจัดให้เพื่อนๆนะครับไปครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเป็นไงครับผม นี่ฮะโอ้โห ไม่เหลือครับแดกสะเด็ดจริงๆนะครับผมสุดยอดแซ่บครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะฮะครับผม ผมเอ็มนะฮะ Thanyapat ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ